วันนี้อัปเดตวะวันนี้วันตรุษจีนอะพี่กบคิดว่า <laughs> เป็นน้องเองอัปเดตมันเอาชุดอะไรเข้ามา
โคตรควาย โคตรควาย
มันเอาชุดบิ๊กฟุตเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอดู
เอาชุดบิ๊กฟุตมาหาพ่อ
ไอ้เหี้ยบิ๊กฟูด
คือ คือวันนี้วันนี้วันตรุษจีนพี่กบ
วันตุจีน
Chinese New Year รับไป ชุดบิ๊กฟุต
บิ๊กฟูด เป็นเอฟเหรอ
ไอ้รั่วไอ้เหี้ย
กับท่า reload เอ็ม จี แอล
เฮ้ยเพิ่งมาเนี่ย
สุดเฟี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเลยเนี่ย
ฉันกลัว ฉัน
เดี๋ยวเจอบิ๊กฟูดอะ
ฉันไม่เคยเจอบิ๊กฟุตมาก่อนเลย
เราได้ยิงบิ๊กฟูดด้วยเราได้ล่าบิ๊กฟูดอะเหรอ
บิ๊กฟุตไม่ใช่บิ๊กฟุตบิ๊กฟุตอันนั้นมันแฟบ บิ๊กฟุตนั่นมันชาวเดอร์ please
มันมีบอกในหนังสือพิมพ์ซุปเปอร์มาร์เก็ตว่าบิ๊กฟูดมีจริงอ่ะ
ขอร้องแหละชุดต่อไปขอเป็นอ่าหมาป่านักธุรกิจที่อยู่บนบ้านฮอทดอกบนดวงจันทร์นะ
หนังสือพวกนั้นบอกอีกว่าเอเลี่ยนมนุษย์หมาป่านักธุรกิจอยู่ในบ้านฮอทดอกบนดวงจันทร์
<laughs>
อ่าอ่าอ่า
อาจจะมีก็ได้นะเถอะใครจะไปรู้ เดี๋ยวฉันน่าเปิดผนังใหม่
สอง
เชื่อใจในการใช้เลย
โอ้ยเหี้ยเลิกเติมไม่ทันไอ้สัตว์ไม่ไปเปลี่ยน
เราไม่เจอบิ๊กฟุต
แต่เราเจอฟีเจ
Oh shit. Here we go again.
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยซีเจ
ซีเจเหรอ
สัตว์
แต่เราเจอฟีเจ
ซีเจ
ไม่เจอไม่รู้แต่เจอฟีเจแทน
อืมนึกว่าเจอแฝดซาลามังกาซะ แล้ว
Here we go. Let's bank it.
เจอ ซีเจว่ะรอบ เนี้ย
Today, all contestants will be fighting over one thing:
ไม่ใช่เหรอ
coins. They'll find them in vaults or by eliminating opponents.
น้องแมง
ฉันว่าค่อนข้างเดือดนะฉันว่าน่ะเธอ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  full team full team
อยู่ไหน
นู่นนู่นทางนู้น full team full team ม่วง full team โอ้โหดีนะเลี้ยวเข้ามาทัน
โอ้ผมเห็นแล้ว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 
ดีนะเลี้ยวเข้ามาทัน
กลับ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  fall back fall back fall back
Time to get out my statistics tracker.
เลี้ยวเข้ามาอย่างเร็ว
First elimination of the
แล้วมันก็ไม่ ยิงด้วยด้วยนะ
มันก็ในหนีมาเราอะเถอะ
Couldn't agree more, Scotty.
โอ้โห เด้งเลยเมื่อกี้
ไม่ครับด้วยเหรอ
ว้า
เอาเถอะเถอะเอา แย่ละ
หล่นลงมาใช่
Contestant
ไม่ใช่ต้องมาด้วย
เธอเธอไปตู้ไปตู้ไปตู้
มันก็ต้อง ปี
บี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 
ลงมา ไปเลย
ลื่น ลื่นลงมาเธอปิดเธอปิดเธอปิดปิดรูปิดรู
โอเคละ โอ้เจ็ดพัน
เฮ้ยเธอระเบิดนะ
สวยสวยเถอะ
สวยเธอ เริ่มต้นได้ดีเริ่มต้นได้ดี
อือ ไอ
โอ้ย
อ๋อจะตาย
อ่าเอาตายเลยอะไรเนี่ย วู้ฮู้
What the hell
อย่า
It's the power
ไม่เห็นหรอก
It's the power
โอ้โหไอ้สัตว์
Reloading
ครับ
เธอทางล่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 างชมพูชมพู
ไฟไฟไฟ อ๋อ
เอาตายเลยเหรอ
ลูก
มันโดนใครยิงอ่ะ
ใช่ โดยฉันนี่ไง
โอ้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 ฉันเกลียดไอ้ด่านนี้ตรงเนี้ยแหละ
โอ้ทำไมมันกรอบขนาดนี้
Down goes the contestant.
มันก็พังง่ายจังเลย
Their lost coins are now up for the taking.
เฮ้ยไปไหนแล้ววะเธอได้ยินเสียงเขาร้องหน
โอ้ตัวแตกเลย
เธอใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เดี๋ยวใส่เลย
อ๋อตู้ตู้ตู้ไปไหน
อ๋อใส่มา
ตู้กระดอน สวยเธอ
อืมสวยไปไปวิ่ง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 
Reloading สามพันสามพันม่วงอยู่ข้างในนะ
เคเคเค
จะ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 ชวนฝาไปนะ อยู่นี่มันอยู่นี่
ได้แล้ว กระกระยิงตายหนึ่ง
โอ้กูมากูมาบังให้ขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับอย่าตักวิ่งหนี
เออไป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 
มึงใครเนี่ย
ตาย
ไปไป
วิ่ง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 
ดูดีข้างบนหัวเรา
โอ้ยที่อะไรเนี่ย
อืม เกิดขึ้นมีคนเหรอมีคนดักปะมีคนดักปะ
เลยเลยเลย ไม่มีไม่มีขึ้นไปเลย
ดีอยู่ไหนเนี่ย
อีกตึกหนึ่งป่ะเธอ
โอ้ยตึกนึงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมีอันนี้อยู่ฉันมีอันนี้อยู่
แต่ก็มีเหมือนกัน อ่ะสวยเธอ
อ่า ของดีพกมา
ใส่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 หมดเลยทุกคนนะ จะได้อีกห้าพัน ว้าย
เฮ้ย มาเข้า
โอ้โหลูกสองโอ้เธอม่วงมาเต็มเลย อ่า
ปิดก่อนแล้วหนีอ้าวหนีไม่ทัน
ตายหมดเลย ปรากฏว่าตายหมดเลย
ก็แค่ตายนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เมื่อสักครู่นี้ผลตรวจออกมาแล้วว่าตายหมดเลย
เน่
ไม่เหลือใครเลย
A contestant just got eliminated and their coins can be retrieved.
โอ้ยส้มรวยนะน่ะ เธอ เฮ้ยตู้ห้าพัน
แต่ละมือเจ็ดแล้วเธอ
ไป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 เราเราต้องรีบ
ค่อนข้างรวย
ไอไอการได้เปรียบเราต้องรีบต่อยอดมันเถอะเหมือนทำธุรกิจอะ
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะตกดอย
อืมอืม รีบไป รีบไป
A member of the Shock and Awe is the contestant to
มันจะมีวิธี
จำจำจำชู
chase. With all those coins, they're a dream target.
เปิดแล้วเธอ
เปิดตู้ลงมาไงล่ะ
เปิดเลยเปิดเลย
Just emptied their pockets.
เราต้องรีบต่อยอด ธุรกิจเราจะได้เฟื่องฟู เงินสะพัดกำไรสะพัด
อุ้ยฉันขึ้นป้ายโคตรเจ๋ง
ไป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 
The Kingfish just opened a vault.
เอ่อหมูเธอต้องวิ่งออกอะต้องวิ่งฉีกอะ
รอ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 
รอตู้หมดรอตู้หมดโอ้โหไป
สัตว์เวน ตู้บีฝั่งเอ้า
โอ้บีบีบีตึกเดิมเลย
ไอ้ที่กวนตีน
ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์แล้วกูเสือกมานี่แล้ว
อุตส่าห์ออกมาเธอมา
แม่
มามามาอยู่จ้ะเข้าเข้ามาเลย ข้างบนนะเธอ
โอเคโอเคจ้ะกำลังไป บียังไม่มีคน
ลงลงอยู่ลงลงอยู่
ไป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 ตอนนี้ไอ้ส้มยังหาที่ใส่ไม่ได้เหมือนกัน
ใส่ก่อนเลยมา
ไปเลย ว้าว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 
โอ้ยคุณโทษโทษ
โดนไปแล้วโดนไปแล้วพี่โก้พี่โก้มาใส่พี่โก้มาใส่
ลงมุมลงมุมไปตู้มา
สวยเดี๋ยวผมบังให้
Prepare for a tumultuous turn of fortune
สวยอุ้ยไอ้ส้มไปตายกันอยู่
as we've raised the damage levels in the arena to
ไหนวะน่ะ
หนึ่งกระจายด้วยไงประเด็น
new extremes.
อุ้ยมาใส่ทันด้วย
Deposit from one of our contestants.
อ่าเธอเธอหกพัน
พีเจเหรอไอ้สัตว์
โอเค
พีเจเหรอ
ฟาวด้วยไอฟาวด้วยไอเจ๊เย็นเลย
พีเจเหรอ
สวยพี่โก้
ไอไอเจ๊เย็นไอ
ไอ้เหี้ยเห็นพีเจแล้วหมั่นไส้ว่ะ
เฮ้ยทำไม
เออรอตังค์มาเถอะเจ๊เย็น เอ๊ะมา
เฮ้ยเจอแย่แล้วไปสิไปสิ
โอ้ยชิต
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยชิตประตูประตู
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย เอาอีก
เวน
เคเธอปิดปิดเธอปิดเธอปิดยันแหละ
เอ๊ะ ดูข้างในให้หน่อย
โอเค มาแล้วนะ
ข้างในวะโอ้ยมันจะข้างบน
นี่อยู่ไหนวะ
หกพัน
มัน รอวิ่งต่อ
เอา
เอาล่ะมีกันนัว
มีคนเหยียบไฟฉัน
กำลังแตกเอ็มตัง
มีคนมีคน
เอาเลย
ตายตัวหนึ่ง
โอ้ชิตโอ้ชิตแถว
A contestant has been
ยอด
เอ
โอ้
อ
eliminated and their
ยนิดเดียว
เออออก
coins are
เลย
ก่อนออกดีกว่าออกดีกว่า
ริกุบริกุบริกุบ
ลืมไปว่ามีเปิดผนัง ชนกระจุยเลย อ่าโอ้โหตู้แม่ง อ่าตู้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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฟังหรือเปล่าโอ้โหเยอะเกินไกลประเด็น
อ้อมเธอฉันว่าเราอ้อมดีกว่า
The ultimate omen of mayhem
เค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 ใส่ตู้
ไปอ้อมอ้อมอ้อม
หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ยเธอ
A member
อุ้ย
ส้มมา
is the contestant to chase with all those coins.
คอนคอนคอน
โอ้ไม่ขนาดนี้หรอ
ไปไปไปเธอไปอ้อมอ้อม
แตกหนึ่ง
Mega damage event.
อ้อมอ้อมไปฝั่งนู้น
วิ่ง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 
เราเลี้ยงอ้อมดีกว่า
It's power
ไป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 
Power
นี่จำอ่ะ
เรา โอเคจ้ะ ใช่ปะ
ไหนอยู่
อืมเอาชัวร์ไปเถอะ เดี๋ยวต้องเปิดอีกชั้นหนึ่งอะ
โอ้แย่แล้ว
ชมพูมา ชมพูมีห้าพันชมพูมีห้าพัน
It's over nine thousand.
อ๋ออ๋อบนไหนโดนชนกระโดดลงมารอบ
หาหายตู้มันหายไปไหนวะ
ฉันโดนชนกระเด็นมาข้างนอก
โอ้
โอ้โน
ไม่โดน
Let's see who scoops up those coins.
ไม่นะ
สวนกันไหมเนี่ย
หนอนน้อย
ยังมันยังไม่ใส่มันยังไม่ใส่
เลยตู้
น่าจะอยู่เอเนี่ยแหละ
จำมา
เฮ้ยโอ้ what the fuck โอ้ no ชมพูได้
ผมไม่ทันละ
โอ้โห โอ้โหอยู่ดี
สวย
ตังตังตัง
ชมพู ได้ได้ละ
With a growing stock of coins,
จะเราไปบีนะ
วิ่งไปเลยฮะ
one team has almost banked that win. The other teams will need to play smart to
มีกระจก
โอ้ยเหี้ยกูตายสัตว์
guarantee a change in fortune.
ตอนไหนวะเนี่ย โอ๊ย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 
As we pass the halfway point of the match, you could cut the tension with a knife or an assassin's dagger.
ไปเลยไป เลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เธอเธอเธอมีพันหนึ่งนะเธอมีพันหนึ่งนะ
This is intense.
โอเค
The end game is here. With victory within reach for one team, every deposit could close the
ไอ สัตว์มาดิ ไอสัตว์มาดิ
ลดราคาอีกเท่าไหร่อ่ะ
show.
สวย
อืม
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ใส่เลย
หนึ่งพันบาท ไปก่อน
มาอีกดิ
ขาดได้ห้าพัน
โอ้พี่จ๋อ
หัวเฮ้อหลัง
อืม
A contestant is down.
Hello there.
Let's
ส้ม
โอ้มาโอ้
see who
หนีก่อน
ยชมพูไม่เกิดมันเกิดตรงนี้พอดี
นี่อย่างเร็วเลย
ว้าย
แล้ว
แย่แล้วเธอ
อีกสามพันอีกสามพัน
โคตรแย่เลย
เก็บไว้เลย
โอเคจ้ะ ว่าแต่โดนอะไรอยู่ว่าแต่โดนโอ้ชมซ้ำฟูทีม
วิ่งเข้าตึก
ออกมาเจอชมพู
เนี่ย เนี่ยแหละ
โอ้ยเอ้ย
เนี่ยแหละเนี่ยเลย
จะได้อีกสี่จะได้สี่พันขาดอีกพันเดียว
พันเดียว
ต้องไปดีต้องใช้ออนไปดี ดีอยู่ไหนเนี่ย
ฉันขอสักตัว
อีกแค่พันเดียวเท่านั้นอีกแค่พันเดียวเท่านั้น เอ้ยฉันมาละ
เราไปฝ่ายก่อนเลยไป
โอเคจ้ะ พี่ก็เอ่อคุ้มกันได้ไหม
มามา ดูกันอยู่
อีกแค่พันเดียวเท่านั้น
ผมผมมีช็อตอยู่
โอเคจ้ะ โอเค
ล่า
พันเดียวพันเดียว ในในข้างในตู้ตู้ม่วงมีนะ
เดี๋ยววิ่งนี่หนึ่งตัว
จะหล่นจะหล่น
เรียบร้อยหนึ่งตัวเรียบร้อยตังตู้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 
สวยเธอพี่โก้ไปดี go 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 go
ไอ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 
มาแล้ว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 ว้ายจับเพชรกัน
เอาไว้
พี่ว่าแล้ว
มาแล้วฉันเองใส่โต้เลย
เอา
เป็นไงเรา
The Kingfish swam to the top and banked their coins for the win.
แม่เปลี่ยนชุดมงคลนิด
On behalf of our sponsors, thanks for tuning in.
คนเลยเกมนี้
กลับมาเกม
โอ้ยไอ้ในตรงนั้นบอสันจะไปช่วยอะบอสันโดนแม่งชาร์จสแลมใส่บอสันกระเด็นไปนอกจากนั้นนึกว่าจะตกแมปตายโหงซะแล้ว
ไอ้เหี้ยผมไม่ตายสัตว์เลือดมันเหลือหน่อยเดียวอ่ะแม่ง